ไรไปไหนก็มีแต่คนถามหายดีแล้วเหรอมันเป็นภาพเก่ามันก็เอามาลงไม่รู้มันอยากได้วิวอะไรหนักหนาก็ไม่รู้ถ้าหมอก็คิดเอาเ่องมันน่าจะได้อะไรก็ได้แค่สงสารมันนั่แหละมันก็คงได้จากตรงนั้นหละมั้งมันก็พอได้เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้ามันนั่นแหละก็โอเคแต่อันไหนที่มันไม่ใช่ก็จะไปลงเลยอบางทีก็รู้จะบอกยังไงกับแฟนแฟนอซว่าถ้าถ้าจะจะดูผมมันก็ดูได้ที่ช่องเมียผมกับช่องลูกสาวผม นั้นเลยน้องกันไม่ใช่แต่ว่าเรายังปิดต่างก็โอเคอยู่ได้อยู่เต็มปีก็ยังดังอยู่เต็มปีก็ยังดังเต็มทีละห้าใบนึ่งมันชอบมีเพจปลอมแบบเดี๋ยวน้ำหมั่นเข้าโรงงานน้ำหมั่นป่วยป่วยก็ไผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงผมก็ไม่รู้จะบอกมันมันไม่ใช่บางทีไอ้ลงก็ไม่ได้ว่าหรอกนะเอาลงที่มันใช่ถ้าลงไม่ใช่มันก็อะไรไปไหนก็มีแต่คนถามหายดีแล้วเหรอ มันเป็นภาพเก่าอะมันก็เอามาลงไม่รู้มันอยากได้วิวอะไรนักหนาก็ไม่รู้ส่วนตัวเครียดและซีเรียสไม่ไม่ไม่ได้ซีเรียสกับมันหรอกแต่ว่ามันขอบคุณจะํายังไม่มีเลยก็ช่างมันเธอมันก็บ้านเรากฎหมายมันไม่มีที่จริงเ่ยผมว่ามันต้องมีกฎหมายรองรับกับพวกที่เอาของเขาไปลงที่มันไม่ใช่ของตนเองมันไปจดเป็นชื่อของมันอย่างเงี้ย ที่มันคิดเอาเรื่องเลยหรอฮะแล้วหมองมันคิดเอาเรื่องเลยรมันน่าจะได้ไรก็ได้แค่สงสารมันนั่นแหละมันก็คงได้จากตรงนั้นแหละมั้งมันก็เขาได้เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้ามันนั่นแหละก็โอเคแต่อันไหนที่มันไม่ใช่ก็ก็อย่าไปลงเลยออพอลงเลยปั๊บัก็ดูดออไปแล้วมีหลายคนดาราก็โดนหลายคนเหมือนกันเบื่อไม่เจออะไรแบบนี้ไปหมดมันก็ไม่ได้เบื่อหรอกเพราะผมไม่ได้มีโทรศัพท์อยู่แล้วไงมีคนเล่าให้ฟังไง ก็ผมไม่ชอบดูไม่ชอบดันอยู่แล้วไม่ชอบคอมเมนต์ใครอยู่แล้วไงแสดงว่าคนบรรทัดเราเยอะเหมือนกันก็บอกว่าทำไมป่วยหายีปแล้วเหรอมันเป็นภาพเก่าภาพนานแล้วอที่กับคำว่าแบบว่าป่วยหนักลับว่าห้าสิบห้าสิบใช่คนเขาก็บางทีก็รู้จะบอกยังไงกับแฟนๆเอฟซีว่าถ้าถ้าจะจะดูผมมันก็ดูได้ที่ช่องเมียผมกับช่องลูกสาวผมแค่นั้นเลยนกนั้นไม่ใช่แสงว่าเรายังปิดฝังก็โอเคอยู่ ได้อยู่เต็ปี๊ยกยังดังเต็ปี๊ยกยังดังเต็ตทีละห้าใบหนึ่งไม่หรือว่าเขาคิดว่าเราแบบเฮ้ยมีข่าวแบบมรดกลูกลูกหลานอะไรเงี้ยอาจจะป่วยหรือเปล่าพวกนี่นั่นมันมันไม่จะพูดยังไงไม่มีคำเลยที่จะพูดเอางี้ใครอยากดูก็ดูไปแต่ถ้าใครอยากดูผมจริงๆก็ช่องเมียผมกับช่องลูกสาวผมแค่นั้นแหละไอ้จริงอยากบอกเลยคนพวกนี้บ้างที่แบบว่ากูขาดตลอดเลยบอกมันไม่ได้หรอก มันสิวมันยังไม่ขึ้นเลยมันด้านหมดแล้วตัวมันอ่ะมไม่รู้จะพูดยังไงไม่รู้จะบอกยังไงขอบคุณสักคํายังไม่มีเลยถือว่าเป็นการต่ออายุให้เราได้ไหมมันก็ถ้าเราคิดแบบนั้นก็ใช่แหละคิดแบบนั้นก็โอเคแหละถ้าเราไม่คิดอะไรเยอะนะไม่คิดอะไรเยอะแต่เราไม่รู้สึกว่าเขามาแช่งอยู่ระยะไม่ไม่ไม่ไม,ไม่ผมไม่คิดไม่คิดแบบนั้นก็ถ้าอยากลงอ่ะก็เอ,อาให้มันเออให้มันโอเคหน่อยเป็นภาพเก่าแล้วคนเขาก็ตกใจกันที่ว่าผมจะตายเลย ก็โอเคครับก็โอเคปกติดีทุกอย่างอันนี้จะ60แล้วหกสพอดีเลยอ่าเป็นไงบ้าง60แล้วเป็นไงบ้างก็ได้600แล้วนี่ได้เบี้ยแล้วได้เบี้ยได้เบี้ยแล้วหกร้ยแล้วได้เงินแล้วเป็นไงบ้างหกร้อยทำอะไรบ้างผิดนะหก็ไม่ให้หลานนี่แหละแบ่งคนละ300รือยคือหลานสามคนละสามร้อยใช่ให้หลานแล้วตัวเองได้ใช้อะไรอะไรนะตัวเองได้ใช้อะไราก็ไม่ได้ใช้อะไรไม่ค่อยได้ใช้เลยหรอกส่วนใหญ่ก็แค่ <ส>นั่งที่บ้านข้าวเหนียวต er ้ um um like มตำก็มีเท่านี้แหละไม่ได้ไปไหนเราก็ทำกับข้าวแจกคนคนนี้ไปทีตลาดคนละสามร้อยี่สิบว่าจริงใช่ไหมน่าจะน่าจะถึงครับถึงถึงอยู่แล้วไม่นามดไม่ได้ไปใช่ไหมไม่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 ให้ไม่ให้ให้มันหาใช้เองเพิ่งเกิดหลานเมื่อสามสี่วันที่ผ่านมาก็คือเอาเบี้ยให้เลยเอาจะเอาเบี้ยให้เลยเมียน้อยใจแล้วเนี่ยไม่ได้เมียน้อยที่ไหนเมียน้อย แที่หลังอใจมาต่อต่อกันเลยที่หลังเมียน้อยใจคือต่อต่อกันมาเลยเมียน้อยใจต่อกันมาเลยเมียน้อยใจเออตกใจไร่คำนี้ไม่ได้เลยใช่ไหมมันสะท้อนจิตสะท้อนใจมันสะท้อนจิตสะท้อนใจรับก็ยังกลัวอยู่เรือไม่ใช่ไมกลัวแล้วก็เป็นเรื่องนานมาแล้วนานมาแล้วนานแค่ไกวันเมื่อสี่ห้าวันนี้มันงึ๊บไป กลัวมม้ยยเีนอใจก็กลัวสิเมียน้อยนี่เมียน้อยใจเมียน้อยใจนี่ยใช่ตกลงกลัวเมียน้อยหรือกลัวเมียน้อยใจกลัวเมียหลวงใจมันน่ยกลัวเมียหลวงกลัวใจมันน่ะกลัวเมียหลวงใจมันนี่แหละกลัวจะพูดว่าเมียหลวงเมียน้อยใจคิดว่ามีมีมีน้อยจริงไ่ะเอ้ยเรื่องของคนคิดไปไปกับเชียงรายแล้วไปกับพิมพ์ครับ